หนุ่มคนนี้
ครับผม ป้ายชูขึ้นมาครับป้ายครับ
อ่ะป้ายไฟ
โหป้ายสูงมาก
พวกเธอไม่ต้องกลัวทานหมดแล้วเปิดกันเลยนะครับเอาให้เต็มที่โอ้โหถ่ายแล้วป้ายใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากจริง
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะได้พบกับผู้ชายคนนี้อย่างแน่นอนนะฮะซึ่ง
ๆครับ
โอ้จะบอกว่าเป็นเป็นหนึ่งในเดอะสตาร์ที่มีแฟนคลับเยอะมากที่สุดคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่สารพัดผลงานของเขา
ครับ ใช่
มากมายเต็มไปหมดแล้ววันนี้เขาก็เตรียมตัวมาเต็มที่เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเอาเพลงเพราะๆมาฝากกันนะฮะเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้คุยกับเขาคนนี้แต่นอกเหนือจากกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรายังมีการมอบของรางวัลพิเศษนะครับแล้วเสร็จปุ๊บนะฮะอย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะว่าเรายังมีออฟปองศักดิ์นะครับ
ครับผม ใช่ ครับผม
ต่อจากออฟปองศักดิ์ปุ๊บเราจะปิดท้ายวันนี้กันแบบมันๆนะฮะเต้นกันให้สุดฤทธิ์สุดเดชกันไปกับ Jet Setter
Jet Setter นะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับอยู่กันนะฮะกับ Earth Day ในครั้งนี้ของเรากันด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมนะครับ
อ่าอย่าลืมด้วยนะครับ Every day is Earth Day นะครับ ทุกๆวันเป็นวัน Earth Day ของเรานะครับ
ใช่นะฮะเราก็อย่าลืมนะฮะถ้าหากว่าจะอัพภาพอะไรยังไงนะครับอย่าลืม แฮชแท็ก GreenWave สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับภาพของเราจะได้ไปรวมกันและเดี๋ยวเราจะได้เลือกภาพสวยๆนะครับไปลงอยู่ในแฟนเพจของ
ครับ
Green Wave ด้วยแล้วก็ใครก็ตามที่อยู่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะไปติดตามนะครับไปกดไลค์คลิกไลค์นะครับกับแฟนเพจของ Green Wave ได้ที่ Green Wave อ่ะเอาใหม่ facebook dot com slash greenwave dot fm นะครับคลิกไลค์กันเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็เอาภาพต่างๆเนี่ยไปร่วมแชร์กันอยู่ข้างในได้นะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรดีๆแบบนี้เราจะได้มาเจอกันอีกหรือไม่แน่เราอาจจะชวนอย่างเช่นนะชวนตูมตามไปทำกิจกรรมแบบที่ตูมตามเมื่อสักครู่ร่วมกับ
ครับ ครับ เอ อ
Green Wave เลยก็เป็นไปได้
ดำน้ำปลูกปะการังดีไหมฮะ
อะไรอย่างนี้เต็ปก็เป็นคนหนึ่งซึ่งทำกิจกรรมสังคมหรือแม้แต่ดำน้ำเยอะมากเหมือนกัน
เอ อ ครับ ใช่ ครับผม ก็นักดำน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักดำน้ำที่อนุรักษ์ครับ
ใช่คือพอเราลงไปได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับผมจะบอกว่ามันจะเป็นอัตโนมัติไปเองที่เราจะมีความผูกพันแล้วก็หวงแหนกับความสวยงามของธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยชวนทุกคนมาใกล้ชิดกับธรรมชาติในสวนกันแบบนี้ด้วย
ครับ ใช่ ครับผม ครับผม
อ่ะ
อ่ะ
พร้อมแล้วซ้อมขออีกทีนะขอซ้อมกันนะขอซ้อมทดลองพลังเสียงนะครับถ้าเสียงไม่ดังไม่ให้ขึ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอพวกเธออั้นไว้แล้วเธอไล่พลังมานะเธอเธอโกยโกย
โกยมา โกยมา
หนึ่งสองสามนี่ซ้อมโอเคถือว่าใช้ได้ปอดใหญ่มากนะครับไล่ลมมาจากม้ามด้วย
เออ ครับ
รอบนี้เอาจริงครับขอเสียงดังๆให้กับกันนภัทรครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงกรีนแฟนคลับทุกคนหน่อยเร็วโหเบามากเบามาก ขอเสียงแฟนคลับเดอะสตาร์หน่อยได้ไหมครับ โอเค มีความสุขหรือเปล่า ถ้ามีความสุขต้องสัญญาว่าเพลงไหนร้องได้ช่วยกันร้อง โอเคเปล่า อยากจะขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉัน น่ารักมาก หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริง ขอดูมือทุกคนสูงๆได้ไหมครับ สดชื่น สวยงามมาก ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุด ช่วยกันร้อง คนที่มีรอยยิ้ม เวลายังกายซบลงตักนอน ด้วยแววตาที่หวานอ่อน แต่คงเป็นแค่ฝันเดียว คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน อยากจะขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้มันดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาหยุดความเดียวดายของฉัน ขอพร้อมกัน Oh yeah รอคอยมานานไหน ให้ฉันหาเธอเจอสักที ขอ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยบอกใครคนนั้นให้มันหยุดความเงียบเหงาในใจฉัน สักที I love you ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ผมกันนภัทร and the Friends นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับพวกเรานะครับผมก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับผมกับทาง Green Wave อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคอนเสิร์ตนี้มีชื่อว่า Green Fan Club Bangkok Earth Day นะครับผมก็เป็นวันที่ ดีใจมากนะเพราะว่าผมเนี่ยคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีความสำคัญกับคนที่เป็นคนดีๆอย่างพวกเราทุกคนโดยเฉพาะกันซึ่งเป็นคนที่รักโลกมากจริงๆนะครับผมก็วันนี้ฮะ อ่ะขอเสียงคนรักโลกหน่อยได้ไหมครับ นี่ ต้องอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมมีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายร้องตามมาได้ช่วยกันร้องเพลงไหนมันลุกขึ้นเต้นเต้นได้เลยไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะอายุเท่าไหร่นะครับผมเพลงไหนร้องไม่ได้พยายามหน่อยนะครับผมอ่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้ มาจากละครเรื่องคู่กรรมนะครับผมอ่า มอบให้กับหลายๆคนที่หัวใจเป็นแบบพระเอกพระเอกอย่างผม เพราะว่าคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สมหวังในความรักแต่ว่าเขายังคงรักคนที่เขารักต่อไปคำสัญญาจ้ะ ฉันไม่ได้ตอกย้ำฉันไม่ตำหนิเธอ และไม่คิดทวงสัญญา รู้ว่าควรเข้าใจ คนคนนั้นเขาไกลกว่า ฉันนั้นช้าเกินไป ผิดที่ใจฉันนี้ มองโลกดีเกินไป ไม่เพื่อใจ จะผิดหวัง ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยีย ญา เพราะเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ขอบคุณมากครับ รู้เธอไม่ลืม รู้เธอหนักใจ เมื่อฉันไม่เคยมีคนอื่น รู้ไกลเกินฝัน ที่จะดึงรั้งเธอคืน ฉันไม่ฝืนชะตา ผิดที่ใจฉันนี้ มองโลกดีเกินไป ไม่เพื่อใจ จะผิดหวัง ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ตัดใจไม่ไหว รักจนเกินเยียวยา เพราะฉันเชื่อในคำสัญญา ว่าคงเพียงพอ สุดท้าย หากเธอจะไม่รอ ฉันก็จะรักเธอ รักเธอ รักเธอเท่านั้น ยึดมั่นในคำสัญญา ขอบคุณมากครับ คำสัญญานะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะใครสามารถเอ้ยใครชอบก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะจ๊ะนะครับผม อ่ะวันนี้มีหนึ่งเพลงเขาไม่พูดยาวนะครับผมจะโดนตัดเพลงนะฮะเพลงต่อไปครับเพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยฟังกัน มาจากละครช่องสาม ใครเคยดูละครเรื่องพรพรหมอลเวงบ้าง โอเค เสียงดังมากเหลือเกิน ไปฟังดีกว่าเพลงนี้ มอบให้จากหัวใจ ทรมานไปทั้งหัวใจ ทุกครั้งที่เราได้ชิดใกล้ แต่พูดความจริงไม่ได้ ได้แต่เก็บอยู่ข้างใน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร เธอจะรู้หัวใจ ได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็นคนที่เธอเห็นฉันไปทั้งใจช่วยกันอยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร มันจะนานอีกสักเท่าไหร ที่ฉันต้องทนให้หัวใจ มันพูดบางคำไม่ได้ หากเธอมาค้นใจ จะรู้ว่าเท่าไหร ที่ฉันรักเธอได้โปรดมองในตาฉันมองที่ตรงนั้นเธอคงพอเข้าใจ สิ่งที่เธอได้มองเห็นคนที่เธอเห็นคิดไปมากมายช่วยกันอยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนลึกในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร ขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับ น่ารักจริงช่วงสุดท้ายต้องช่วยกันร้องดังๆนะครับผม อยากให้เธอได้ยินเสียง แต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอได้รับฟังอยากให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนหนึ่งในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉันไม่รู้อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงให้เธอ ได้รับฟัง ส่วนหนึ่งในใจของฉันว่ารักเธอรักเธอคนเดียวแต่ฉัน ไม่รู้จะพูดอย่างไร ขอบคุณครับ ชอบไหมฮะ รักกันไหม โอ้โหน่ารักมากนะครับผมอยากมันกันหรือยัง โอเคโอ้โหเสียงเบามากอยากมันวัยรุ่นหรือเปล่าเนี่ยขอเสียงวัยรุ่นหน่อยดิ เออ อันนี้มันค่อยแบบสิบแปด สิบเก้าหน่อยตะกี้มาแบบสี่สิบอัพเลยอ่ะโอ้ ไม่ได้เลยอ่ะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว จัดไป เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไรเธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่เธอก็เธอยังรักยังห่วงใยใจดีของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ที่โปรดอย่าทำร้ายกันเลยขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยไปเลยครับ ลุกขึ้นมาเลยนะครับผมใครมาลุกขึ้นมาเลย ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ บทเพลงที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งให้เธอหมดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่ใจตัวเธอยังรักยังห่วงใยแต่ท่าทีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ถ้าหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยคอยเรื่อยไป ถ้าหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา สุดท้ายนี้ ช่วยกันร้องอ้อนวอนคนที่คุณอยากให้เขากลับมานะครับผม ที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่า พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไป มันบอดใจแต่ใจของเธอยังรักยังห่วงใยแต่ใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่ใจของเธอยังรักยังห่วงใยแต่ใจของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
เอาละครับเสียงกรี๊ดดังๆครับกันนภัทรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอด มันมาก น้องกัน
ยังกรี๊ดไม่สะใจกรี๊ดมาอีกมา สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเต็มครับ เมื่อกี้มีใครมันกระโดดตกน้ำลงไปหรือเปล่าครับ
ไม่มีไม่มีฮะ
ไม่มีนะฮะ
ครับผม
แล้วมีใครเอาป้ายไฟไปทำร้ายคนข้างๆหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
อย่าลืมนะฮะ
โอ้โห
คลิปมุมหน่อยก็ดีผมเคยโดนนะฮะมันเจ็บอยู่เหมือนกัน
เออ
นะครับอ่ะใครว่าผู้ชายคนนี้จะร้องเพลงนุ่มๆเป็นอย่างเดียวโอ้โหขอโทษ
อ่า
ร็อกกระโดดสูงทีเดียว
มาได้แล้วครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนหลากสไตล์
ใช่
โอ้
ขี้โม้จริงๆโคตรเลยครับ
ได้ทุกสไตล์
ครับผมครับผม
เออนะฮะ
ครับผมแล้วจริงๆแล้วชอบสไตล์ไหนล่ะฮะ
สไตล์ไทยบ้านนี่แหละครับผม
อ่ะโอเคฮะอ่ะมาเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันสักนิดนึงนะครับกลับเข้าสู่เรื่องของ
เออ
Earth Day กันหน่อยนะครับอ่ะ
ครับ
ครับ
ให้การได้เชิญชวนแฟนๆซึ่งมีอยู่เยอะมากๆเลยนะครับมา
ครับผม
ร่วมกันทำอะไรเพื่อโลก
ฮะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องวันเป็นวัน Earth Day ครับแต่ว่าทุกวันเราสามารถช่วยกันรักษาโลกได้ช่วยกันชดเชยให้กับสิ่งที่เราที่เราเอ่อทำลายไปได้เพราะว่าจากการเรียนเศรษฐศาสตร์มานะครับผม
ครับ
ครับ
ทรัพยากรทรัพยากรของเรามีจำกัด
โอ้ ครับ
ผมยังมันอยู่ว่า <laughs> ทรัพยากรของเรามีอยู่จำกัด
ครับ
แต่ความต้องการของคนเรามีไม่จำกัดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชดใช้เราต้องชดเชยให้เขา
อ๋อ
ปลูกต้นไม้ได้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 คืออะไรวะพี่
ปลูกต้นไม้ได้ให้ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้เยอะๆป้ายไฟ
เออ ครับ
เดี๋ยวกันพัดลงปุ๊บปิด
เดี๋ยว อ๋อ จะได้ save แบต
เซตแบต
อ๋อ
ไฟฟ้าที่บ้านนะครับผม
ครับ
ใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ใช่แค่ปิดสวิตช์ เอาปลั๊กออกด้วยแล้วเอานิ้วแหย่ไปแทน
ครับเดี๋ยว
นะครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวไฟช็อต
ดีมาก
เอาปลั๊กออกอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าจะได้ประหยัดอย่าง
ครับ
จริงจังเป็นศูนย์เลยตัวเลขเป็นศูนย์เลย
ครับ
ครับจริงๆถ้าจะมั่นใจกว่านั้นอย่าลืมก่อนจะเอานิ้วแหย่ต้องทำตัวให้เปียกด้วยครับผม
นะครับผม ใช่
นะครับมั่นใจในผลงานแน่นอนนะฮะครับรองได้ ครับผมอ่ะเร็วๆนี้เราจะเห็นผลงานอะไรของกันมีอะไรพิเศษพิเศษได้ลุ้นกันอีกไหม
ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มที่สองอยู่ครับ
ครับผม
ใช่ครับก็ตั้งใจมากๆเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นความแปลกใหม่ที่ที่เราได้มีโอกาสลงมือทำเองอย่างอย่างมากกว่าอัลบั้มแรกเยอะมากจริงๆอัลบั้มครับ
คิดว่าจะแบบมีเปลี่ยนนงเปลี่ยนแนวหรือจะเห็นความเซอร์ไพรส์ออกมา
เออ
คงจะเป็น
เป็นร็อกกระโดดสุดฤทธิ์เลย
<laughs> คงจะเป็นแนวเดิมนี่แหละครับแต่ว่า จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่การที่การได้มีโอกาสนำชีวิตหรือว่านำมุมบางมุมที่การอยากจะถ่ายทอดให้คนเนี่ยได้ได้มาได้มาฟังได้มาเห็นในบทเพลงที่การจะนำเสนอไปได้มีโอกาสแต่งเพลงเองแล้วก็ทำเพลงเองเยอะมากครับผม
ครับ
ครับผมคิดว่าน่าจะได้ฟังกันเห็นกันเมื่อ
โอ้โห
ไม่เกินกลางปีนี้ครับ
โอเคเก็บเงินนะ
ครับ
ครับผม
จ๊ะ กลางปีนี้แน่นอนนะฮะเจอกันสำหรับอัลบั้มชุด
เออ
ขอบคุณมากครับผมนะครับยืนรอนาน
ที่สองนะครับของกัน
นะครับผม
แล้วนะฮะ
โอ้โหนี่นะฮะ
ครับผม หนึ่งขวดเป็นน้ำดื่มหนึ่งขวดเป็นน้ำมนต์นะครับ
ครับผม
เขียนเขียนยันไว้เรียบร้อยเลยว่าให้ตื่นวันไหนอะไรยังไงนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เรียบร้อย
มีรูปคุณตอนเล่นสงกรานต์ด้วยเหรอ
มีครับมีครับ
โอ้โห
สภาพครับ
นี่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 ฮะนี่ฮะ
แต่ว่าเขาตามไปไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลยครับผม
เออ
แฟนคลับจริงๆนะครับ
ครับ
อ่ะนี่แหละฮะวันนี้นะครับการเป็นอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งมากันเต็มที่แล้วมาด้วยใจนะครับสำหรับวัน Earth Day วันนี้อย่าลืมนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่บอกไม่ได้บอกกันเล่นๆนะครับแต่อยากให้ทำกันจริงๆนะครับแต่ว่าป้ายไฟเปิดไว้ก็ได้สวยดีนะฮะจะได้ดูไม่เปรี่ยวเกินไปมองลงไปมืดๆแล้วมันหงอยๆเหมือนกันนะฮะ
โอเค
เออ
อ่ะขอเสียงดังๆให้กับกันอีกครั้งหนึ่ง
ขอบคุณ
กันนภัทรครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โห แฟนๆเขาเยอะจริงๆฮะพี่อั๋นครับ
คือผม